โยนกนาคนคร เวียงหนองหล่ม ตำนานล้านนาตอนจบ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ฮักกุท่าน ในวันนี้ไอทีก็จะมาเล่าถึงตำนานโยนกนครหรือว่าเวียงหนองหล่ม ตอนนี้เป็นตอนสุดท้าย ในตอนที่แล้วไอทีก็ได้เล่าถึงเจ้าพรหมกุมารที่ได้ยกพลคนหาญพร้อมกับจ้างพานคำ มาพบกับพญาขอมที่กลางโต้งสันทรายนั้น ในตอนที่สามวันนี้ไอทีก็จะขอมาเล่าเรื่องราวต่อไป เมื่อกองทัพสองฝ่ายปะทะกันที่กลางโต้งสันทราย พญาขอมดำก็หมายเอาชัยต่อเจ้าพรหมกุมาร แต่เมื่อยังบัตันได้ฮบกันเตื้อ จ้างตัวตี้พญาขอมดำขี่ก็สะดุ้งตกใจควันหายหนี แล้วก็โล่นปิกคืนถอยไป จ้างของกองทัพขอมตัวที่เหลือเมื่อได้หัน ก็ปากันแตกตื่น ย่ำคนหาญขอมดำล้มตายมากนัก การฮบกันเตื้อนี้ ทัพขอมแตกพ่ายกระจัดกระจายหนีตายปิกเวียงหลวงในเตื้อหัน เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นแล้ว ฝ่ายกองทัพเจ้าพรหมกุมารก็ขี่จ้างปาคนหาญไล่ฆ่าฟันหมู่ขอมไปตลอดจนถึงเวียงโยนก พญาขอมดำหันท่าบดีก็ปาลูกน้องโล่นหนีตายเข้าไปในเขตกำแพงเวียง ปิดประตูเหียกูแจง เจ้าพรหมกุมารก็ใส่จ้างพานคำเข้าแตงพดประตูเวียง เข้าไปขับไล่พญาขอมอยู่ในเวียงแห่งนั้น ผู้คนบ่าวไพร่เจ้าขอมก็ปากันชิบหายล้มตายมากนักแก่ พญาขอมดำบ่อาจสู้ได้ จึงได้ขับต้อนเอาลิพลลูกเมียหนีออกจากเวียง และล่องไปหนทักษิณทิศใต้ในเตื้อหัน เมื่อเจ้าพรหมกุมารได้หันพญาขอมดำตะเลิดหนี ก็ขี่จ้างพานคำตัวกล้านำคนหาญไล่ฆ่าพญาขอมกับบริวารต่างหลาย ขอมตั้งหลายก็ปากันล้มตายมากนัก เจ้าพรหมกุมารก็ไล่ฆ่าติดต่อบละเว้น จนพ้นจากเขตแดนป่อของตนไปได้เดือนหนึ่ง ไปถึงยังแดนเมืองละโวก็ยังบ่หยุดหย่อน ฮอนขึ้นไปถึงพระอินทร์ ท่านก็มาเล็งหันว่า พรหมกุมารนี้ไปกำจัดขอมตั้งหลายบ่มีหยุดหย่อน แบบนี้ก็จักชิบหายเสียซ้ำนั่นแล ควรกูพระอินทร์จักโผดเอาชีวิตขอมไว้เต๊อะ ว่าแล้วก็บังคับฮือสุวกรรมเทวบุตร ลงมาเนรมิตกำแพงหินศิลากั้นหน้าพรหมกุมารเอาไว้ เตือนนั้นขอมดำตั้งหลาย ก็ยังชีวิตพ้นความตายเล็กน้อย แล้วก็ปากันหนีไปเลียบลำน้ำแม่ละมิง ไปพักที่กลางโต้งเขตแดนเมืองอินทปัฏฐานนครต่อไป ครั้นเมื่อเจ้าพรหมกุมารได้รับชัยชนะแล้ว ก็ยกเอาลิพลโยธาแห่งตนปิ๊กคืนมา จากนั้นก็ได้ไล่เก็บเอาข้าวของเงินคำอันขอมตั้งหลายได้ละเอาไว้ ใส่จ้างปิ๊กมาได้สาวันก็มาถึงโยนกนครราชธานี อันเป็นที่อยู่เก่าแห่งขอม อันหมู่ขอมดำหมู่นี้ก็ปกครองโยนกนครได้สิบเก้าปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ตกมาถึงเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ้าพรหมกุมารก็เอาปิ๊กคืนมา เมื่อได้เมืองปิ๊กคืนมาแล้ว ก็แต่งให้คนตบแต่งเวียงโยนกเจียงแสนให้เรียบร้อยอย่างเก่า จากนั้นเจ้าพรหมกุมารก็เสด็จไปสู่เวียงพานคำ เมื่อไปถึงแล้ว พรหมกุมารก็ลงจากหลังจ้างพานคำ เปลืองเครื่องแต่งองค์เสร็จแล้ว จ้างก็ล่นหนีออกไปตั้งหนอาคเนย์ เมื่อคนตั้งหลายล่นโตยไปก็หันจ้างมงคลตัวนั้น กลายเป็นงูปิ๊กไปอย่างเก่า ต่อมาดอยแห่งนั้นก็ได้ชื่อว่าดอยจ้างงู หรือว่าดอยสะโง่มาจนถึงสมัยบัดเดี่ยว เมื่อได้เวียงโยนกนครราชธานีชัยบุรีศรีจ้างแสนปิกมา พรหมกุมารเจ้าก็แต่งให้เสนาเจ้าเมืองตั้งหลาย แผ้วถางหนตางตั้งแต่เวียงพานคำมาจนถึงเวียงโยนก แล้วก็เจิญพญาพังคราชพระราชบิดาเสด็จปิกมากินเมืองโยนกอย่างเก่า ยกให้ทุกขิตตะกุมารผู้อ้าย เป็นอุปราชแสนเมืองอยู่รองป่อเจ้าตี้หั้นแล จากนั้นพรหมกุมารเจ้าก็มาเป็นกำกึดว่า กัวข้าศึกเก่าขอมตั้งหลายไว้คืนมาเบียดเบียนพญาเจ้าป่อตนแหม ก็เลยขออนุญาตพระราชบิดาไปตั้งเวียงเกิดอยู่ต่อไป จึงได้ไปสร้างเวียงใหม่ชื่อว่าเวียงชัยปราการนั้นแล อันเหตุการณ์การแปลงเวียงชัยปราการเตื้อนี้ ในตำนานสิงหนวัตก็มีบันทึกไว้ว่า ครั้งนั้นพระองค์พรหมกุมารเจ้าก็มาลำพึงว่า กัวข้าศึกเก่าตั้งหลายปิกคืนมาเบียดเบียนพญาเจ้าป้อแห่งตนต่อไปภายหน้า ก็ขออนุญาตด้วยพระเจ้าตนเป็นป้อแล้ว จักไปตั้งเวียงเกิดอยู่หั่นแล พระองค์พรหมราชก็เอานางเทวีแลยศบริวารแห่งตนได้แล้ว ก็เสด็จไปตั้งเวียงอยู่ฝ่ายน้ำกุกุฏนาทีทักษิณสถานกำไต คันไปถึงแล้วก็ขุดคูเวียงอันเป็นมั่นคงดี แล้วเข้าไปตั้งอยู่ในเวียงฮ้องว่าเวียงชัยปราการนั้นแล เมื่อศักราชได้สามร้อยสี่สิบเก้าตัวปีกดใจ ทุกขิตะพระองค์กินเมืองได้สิบหกปี อายุได้เจ็ดสิบก็จุติตายไป ยกเอาองค์มหาวันตนลูกมีอายุได้สี่สิบหกปี ขึ้นเสวยราชสมบัติเมืองโยนกนครราชธานีใจบุรีศรีจังแสนต่อ ส่วนพระองค์พรหมตนหน้า ก็เสวยเมืองชัยปราการบ่ได้มากินเวียงโยนกนครหลวง บ้านเมืองทั้งปวงก็รุ่งเรืองมาตลอดเป็นลำดับ พระองค์พรหมสร้างเวียงชัยปราการแล้ว เสวยมาเมินได้ห้าสิบเก้าปี บ่มีสั่งมาลาวีเบียดเบียนแล ศักราชได้สี่ร้อยห้าสิบหกตัวปีเมืองเม็ด พระองค์เจ้าพรหมราชมีอายุได้เจ็ดสิบเจ็ดปี ก็ถึงซึ่งที่วงคตไปแล เมื่อสิ้นพระองค์พรหมเจ้าแล้ว พระองค์ชัยสิริตนลูก มีอายุได้สี่สิบแปดปี กินเวียงต่อไปแหมเจ็ดปี หลังจากนั้น ครั้งนั้นมีพญาเมืองสุธรรมวดี ยกเอาลิพลเข้ามาคุกคาม กำลังข้าศึกในเตือนนั้นมีถึงล้านกับเจ็ดแสน ทัพเมืองโยนกนครกับชัยปราการเตื้อนั้น ต้องพ่ายแพ้ให้กับทรณาละบูหลวงหรือปืนใหญ่แห่งเมืองสุธรรมวดี ที่ขนน้ำห้วยเป้าโปงมอน หรือว่าตัดโปงทีวีเวียงปะเป้านั้นแหล เมื่อได้พ่ายแพ้แก่เมืองสุธรรมวดีแล้ว พระองค์ชัยสิริเจ้าก็เทครัวเอาคนจักหนีไปโยนกนครราชธานี แต่ยามนั้นเป็นยามฝนตก แม่น้ำกุกุลนาทีไหลนองมากนัก บ่อาจข้ามไปได้ พระองค์เจ้าชัยสิริเลยปากันเตียวไปทางวันออก ล่องไปถึงตีพระเจ้าผมป่อตน ไล่ขอมไปถึงตีแห่งนั้น ฮอนขึ้นไปถึงพระอินทร์ที่ได้ทราบเหตุการณ์ดังนั้น แล้วได้แปลงกายลงมาเป็นป้อขาวลงข้างจางที่นั่ง แล้วก็กล่าวว่า ดูกรมหาราช ท่านจงตั้งเมืองอยู่ที่นี่เตอะ เป็นชัยภูมิดี บ่มีข้าศึกศัตรูจักมาเบียดเบียน ว่าแล้วก็หายวับไป จากนั้นพระองค์ชัยสิริก็ยับยั้งตั้งบริวารที่หันสามวัน จนมาถึงวันการเดือนเก้าแฮมสีค่ำก็ตั้งเวียงอยู่ณที่หันแล เวียงแห่งนี้ก็ฮือชื่อว่าเวียงกำแพงเพชร เหตุด้วยพญาอินทร์เนรมิตกำแพงหินกั้นพรหมกุมาร พญาผู้เป็นป่อของพระเจ้าชัยสิริ เมื่อครั้งยกทัพขับไล่พญาขอมดำไป เวียงแห่งนี้มีคนแสนครัวตั้งอยู่หิมน้ำแม่ละมิง นับแต่นั้นมาเวียงชัยปราการก็เป็นเวียงห่างไร้ผู้คน และมหากษัตริย์เจ้าถึงสองก็ปัดกันไปไก่ในเตื้อหั้น เมืองโยนกนาคนครก็เจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมา จนมาถึงสมัยของพญามหาชัยชนะ กษัตริย์องค์ที่สิบห้าแห่งเมืองโยนกนคร เมืองโยนกนครชัยบุรีศรีจ้างแสนก็ต้องถึงกาลอวสาน เมื่อวันหนึ่ง เจ้าบ้านปากันยับได้ปลาเยียนเผือกตัวใหญ่เต้าเกาตานยาวเจ็ดวาขึ้นมาจากแม่น้ำกก จากนั้นพญาเจ้าเมืองก็ฮับสั่งให้นำไปครัวและเอามาแบ่งปันกันกิน อันเหตุการณ์ในเตื้อนี้ ตำนานสิงหนวัตก็มีบันทึกไว้ว่า ศักราชสี่ร้อยเจ็ดสิบหกตัวปีเมืองเมา ศาสนาพระพุทธเจ้าล่วงพ้นไปได้หนึ่งพันสามปี พระองค์ชัยชนะเป็นกษัตริย์ได้เจ็ดปี อายุได้ห้าสิบ ในเดือนเจ็ดแฮมเจ็ดค่ำเมงวันเสาร์ เวลานั้นคนตั้งหลายไปแอวน้ำกุกุดนาที ก็ไปหันไปเยียนเผือกตัวหนึ่ง มีขนาดลำตัวใหญ่เต้าเก้าตายาวเจ็ดวา เขาก็ปากันเข้าบุบตีปลาเยียนตอนนั้นตายไป แล้วก็ปากันมัดลากเข้ามาถวายพญาเจ้าเมือง ท่านก็มีอาจาให้ครัวป่าแล้วแจกกันกินให้ไข่ เมื่อได้แยะแจกกันไข่แล้ว ก็ปรากฏเสียงแผ่นดินสนั่นปั่นปืนฟ้าห้องฟ้าขาด พอยังเวียงจะพินาศหายไป เมื่อถึงมัดชิมยามหนึ่งสั่นมาสองเตื้อแล้วก็เงียบไป ถึงปัดชิมยามหนึ่งสั่นมาแหมสามเตื้อ สั่นนักกว่าเก่าไปเรื่อยๆ แล้วโยนกนครเวียงหลวงตีหันก็ยุบลง เกิดเป็นนาทีหนองใหญ่ คนตั้งหลายที่อยู่ในเวียงตีหัน อันมีกษัตริย์เป็นเก๊า เลยวินาศตายไปในหนองน้ำใหญ่ เว้นแต่แม่ไม้เฒ่าหลังเดียวตีหัน เหตุที่แม่ไม้เฒ่านั้นบ่เป็นภัย ที่ฝาผนังวัดพระธาตุดอยกูแก้วก็มีบันทึกไว้ว่า เมื่อแม่ไม้เฒ่าบอกว่าป้าบ่ฮู้สังเลย เจ้านายตั้งหลายก็เอาปลาเยียนเผือกตัวหนึ่งมาถวายกษัตริย์ แล้วเขาก็แจกกันกินไขว้เวียง เมื่อค่ำมาหน่อยหนึ่งยังมีมานวะจายผู้หนึ่ง มาแต่ที่ใดบ่ฮู้ ก็มาขอหยุดพักที่เหือนป้า ป้าเอาเข้าฮื้อเขาก็บ่กิน มานวะก็ถามป้าว่า เจ้าเวียงที่นี่เขาเอาอันใดมากินกินหอมนักแก่ ป้าได้กินกับเขาก็ ป้าได้ฟังก็ว่า อันตัวป้าเป็นคนแก่เฒ่าแม่ไม้บ่มีลูกหลาน ไผบ่มาเอาให้กินหลอกหลานเฮ้ย มานวะผู้นั้นก็ว่า ป้าบ่ได้กินก็ดีแล้ว จะอั้นแล้วหลานจะไปแอวยามหนึ่งก่อน ตอนหลังมาหากมีเหตุอันใดก็ดี ถ้าป้าบ่หันหน้าหลาน ก็ห้ามลงเฮือนมาเด็ดขาด ว่าแล้วมานวะคนนั้นก็เตียวลงเฮือนลับไป และเมื่อแม่ไม้เฒ่าเข้านอนเวลายามหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงสนั่นหวั่นไหวพอยังเฮือนจะล่ม ป้าสะดุ้งตื่น แล้วก็มากึ๊ดถึงกำหลานมานวะหนุ่มผู้นั้น แล้วจึงปิกเข้านอน เสียงนั้นก็ดักไป ตกเมื่อคืนกลางดึก มีเสียงดังแหมสองเตื้อ ป้าก็ปุ้งไปตี้ประตูเฮือน ก็เติงหากำมานวะหนุ่มคนนั้น แล้วก็ปิกเข้าไปนอน เมื่อยามฟ้าใกล้แจ้งก็ดังยิ่งกว่าเก่า ป้าก็กลัวยิ่งนัก เมื่อล่นออกไปถึงหัวคันไดบ้าน พอออกไปตังใดก็เป็นน้ำไปเหี่ยหมด เรื่องก็เป็นชั้นนี้แลละหลานเหย ท่านผู้ชมที่ฮักของไอทีก็ทันครับ นี่ก็คือเรื่องราวของเมืองหนองหรือเวียงหนองหล่ม หรือเมืองเจียงแสน ที่มีบันทึกอยู่ในตำนานสิงหนวัตกับจิตรกรรมฝาผนังพระธาตุดอยกูแก้ว หากไผที่มีโอกาสผ่านไปยังตำบลจันจ้วอำเภอแม่จันจังหวัดเจียงไฮ้ ก็บ่ควรพลาดที่จะไปแอ่วพอเมืองหนองนครแห่งประวัติศาสตร์ที่นี่ โดยเฉพาะที่วัดพระธาตุดอยกูแก้วนั้น ก็เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ในตำนานนี้ที่ยังมีให้ไหว้สาอยู่ และจุดไฮไลท์ที่พลาดบ่ได้ ก็คือจุดชมวิวเวียงหนองหล่มที่อยู่หลังวัด ข้าวของเครื่องใจ๊สมัยบะเก่าที่เจ้าบ้านขุดได้ ก็อยู่ยังวัดพระธาตุดอยกูแก้วแห่งนี้ และบางส่วนก็ถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์โรงเรียนจันจ้วอำเภอแม่จันจังหวัดเจียงไฮ้ สิ่งวันนี้คือการยืนยันการมีอยู่ของโยนกนคร นครโบราณแห่งประวัติศาสตร์ว่ามีอยู่แต่ ในวันนี้ไอทีก็เลยขอหยิบยกเล่ามาให้กุท่านได้ฟัง
กันไปเนี่ย แล้วก็
ในลากไปทางใดครับ
ไม้ไม่เอาเลยเลยเหลือเกาะไม่ไม้เนี่ย
ลากไปทางใด ก็ไม่ไม่ทางใดก็
เฮ้ยเดี๋ยวให้
ครับ
ตรงนี้
แล้วเขาลากปลาไหลมาทางใด
มาลากเนี่ยพานนะครับ
อ๋อห้องน้ำเนี่ยกะ
ก็พาพาไปบ้านเนี่ยเลยตั้งชื่อว่าบ้านไม่ลาก
อ๋อ
อ่า บ้านไม่ลาก
อื
อ่า
ม
แล้วก็
สมัยไหน
เอาขึ้นไป เขาไล่ขึ้นไปนู่นเขาอยู่บ้านที่ป้าไร่
ลาเปลือก
อ่าปลาไหลนะ
อ่าแล้วก็เอาไปไปเอาปลาไหลไปหลุดที่บ้านไม่หัก
อืม
เลยเอาไปเอาพากันไปหาออกเอาน้ำออก
อ๋อไม่ฮะครับ
อ่า แล้วก็ลากไปอีกลากไปเป็นเป็นไม่ลากนะ
เออ
ลากไปขัวที่บ้านไม่รัว
ครับ อืม
เออไปขัว แล้วก็ไปตัดกันที่หัวน้ำกก
อืม
เลยเป็นสะพานน้ำกกที่ท่าข้าวเปลือก ประวัติมันมี
อืม
อืมโอ้โหแล้วทำไมเราเราเล่า
<laughs> ครับที่เขาเท่าแก่เล่ามาเล่าขานกันมาเนี่ย
ครับเก่งมากเลย
ครับ อืม แต่ผมก็หากินเมื่อก่อนไม่ได้นะเนี่ย ที่เกาะเกาะแม่ไม้นะกลางคืนนี่ตอนที่จะขึ้นลำศีลนะน้ำจะขุ่นมาเลย ถ้าจากจบจากวันศีลมาก็น้ำใสเหมือนเดิม
แล้วเพราะอะไรสาเหตุ
เพราะมันเป็นของอยู่รวมเลย
อืม
เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะแม่ไม้นะ
อืม มันจะมีอยู่จุดจุดตรงหน้าวัดทางทางทางฝั่งเนี้ยที่เขาไม่ขุดไม่ได้นะ
อ่า
อืม
อืม
เมื่อก่อนมันจะเป็น
เป็นวัดใช่ไหมอะไรวัด
ที่ อ่า